ถามหน่อยอืมตัดตัดผมมาใหม่เป็นไงบ้างคะ
ทรงผมเออ
ครับผมพอดีไปตัดผมแล้วนั่งหลับแล้วทีช่างดู
อื
จริงเหรอ
ม
ไม่ใช่เราเล่นก็อยากอยากเปลี่ยนเปลี่ยนลุคบ้างอะไรเงี้ยเออไม่รู้ว่า
ทำไมทำไมถึงอยากได้ทรงนี้อะคะ
อยากได้ทรงนี้เพราะว่ารู้สึกว่าผมมันยาวจนแบบมันยาวไปแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันยาวเกินแล้วรู้สึกว่าเบื่อแล้วครับเบื่อผมยาวก็เลยตัดผมสั้นอะไรเงี้ย
แต่แต่จริงๆฉันไปแอบรู้มาว่าเธอตัดผม
อ่าไม่
อ๋อตามมาร์ควิสนะ
เพราะใคร เออ
ก็เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งในการตัดสินใจทำให้เออเอ้ยไอ้มาร์คคริสตัดไม่ไม่ใช่ขอโทษทีไม่ใช่ไอ้มาร์คคริส
ไม่เป็นไรเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยการปกติเรียกกันอย่างนี้อยู่แล้ว
เออเพื่อนกันเพื่อนกันเออ
อ่า
อ่ะที่รักแล้วกันที่รักอ่ะปกติที่รักเขาเขาตัดผมอ่าสั้นอยู่แล้วแล้วเออรู้สึกว่ามันเออมันเข้ากับเขาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลองตัดบ้างอะไรเงี้ยเออก็ก็ผมหล่อกว่านิดนึงนะ
ไม่แล้วเดินไปบอกช่างไงเอาเอาเล็บไปเล็บไปบอกช่างว่าอะไร
เออ
เปิดลูกมาร์คมาร์คคริสให้ดูแล้วบอกว่าเออ
เออ
ล้อเล่นก็บอกว่าอยากได้ผมสั้นเนี่ยชอบอะดิชอบอะไรแบบเนี้ยเออก็บอกเปิดผมสั้นให้ดูอะไร
เออ เออ
อ่าก็คือบอกว่าอยากได้ผมสั้นประมาณนี้พอตัดออกมาถูกใจไหมคะ
ใช่ครับ ก็สบายหัวดีครับเวลาสระผมก็ <laughs> เออมันมัน
สบายง่ายดี
มันแห้งเร็วถูกใจถูกใจก็มันหน้าเด็กลงกว่าเดิมตอนนี้ประมาณตอนแรกสามขวบใช่ไหมหมอมีจะบอกว่าสามขวบตอนนี้เนี่ยสามเดือนแล้ว
อ่า อ่า จริงเหรอจริงเหรอทำไมอะทำไมถึงรู้สึกว่าเหลือสามเดือนเลยอ่ะ
ก็ตอนแรกผมยังเป็นแบบว่า baby ไงเขาก็ชอบเรียกว่าน้องโฟร์สามขวบอะไรเงี้ยพอตัดผมแล้วรู้สึกว่ารู้สึกเด็กกว่าเดิมก็น่าจะลงสักเออสักสามปีก็แบบสามเดือนอะไรเงี้ย
เออ คือทารกแล้วนะ ก็คือทารกเลย
ใช่
แต่เห็นแม่บอกว่าเป็นทรงผมที่ขัดใจแม่
เออแม่ชอบให้ไว้ผมยาว
เออทำไมอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่าแม่ห่วง
ก็แต่ว่าผมไปตัดผมบ่อยมากครับอาทิตย์
เออ
อาทิตย์หนึ่งผมตัดผมสามรอบอะให้มันสั้นลงเรื่อยๆสั้นลงสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆใช่
หมายถึงตั้งแต่ทรงนี้มาเหรอ ทำไมอ่ะ
ไม่อยากให้มันยาว
มันก็สั้นแล้วนี่
ก็มันยาวมันมันไปตัดแล้วมันรู้สึกว่ามันยาวอีกไปตัดแล้วมันก็รู้สึกยาวอีกก็เลยแบบให้มันจุ๊จู่ไปเลย
รอบหน้าคือ skinhead แล้วนะลูก
ใช่ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมอะอยากตัด
ไม่ได้
skinhead
ไม่ได้
แต่ว่าผมรอก่อนรอผมบวชก่อนหรือว่าอะไรสักอย่างอะผมก็เลยจะแบบตัดทีเดียวเลย
ปวดจะปวดเออเออแต่ว่าทรงผมอย่างนี้มันทำให้แฟนคลับคือรู้สึกแบบอยากเปลี่ยนโหมดนะหนูจากเป็นมัมหมี่ก็อยากเปลี่ยนเป็นโหมดอื่นนะลูก
ไม่
หมดอะไรครับ
แฟน
อ๋อยังเป็นแฟนๆเหรอ
จริงไหมลองถามเขาดูสิเออ
แฟน
เออเออ
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
สามขวบไง
เออเป็นไงบ้างความหล่อเออความหล่อของเราเป็นไงบ้าง
อะไรความหล่อโหพี่สัมภาษณ์อะไรในความหล่อของเราเป็นยัง
ไม่ไม่พอตั้งแต่ตัด
ก็มันหล่อไง
ไงบ้าง
ไม่ใช่พอตั้งแต่ตัดมาคือแบบมีคนอวย
เออ อวย
ความ
โอ้ยก็เป็น
เยอะ
เออ
คนเดิมนี่แหละก็ตัดแค่เปลี่ยนแค่ทรงผมจิตใจก็เหมือนเดิม
เออจริงเหรอ
เออ
มีคนทักเยอะไหมอะว่าเออแบบ คุณดูเท่คุณดูไอ้นี่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็มีแบบคนแบบว่าเออโฟร์ทตัดผมแล้วดูดีนะอะไรเงี้ยเออ
พอเขาพูดแบบนี้รู้สึกไงอะ
ใช่ก็ดีใจครับดีใจก็รู้สึกว่าเรามันหน้าตาดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
นี่แป๊บนึงนะ
ตัดทรงผมหน่อยมันก็หล่อมันก็หน้าตาดีไปหมด
เธอเขินมากเลยนะ
เธอเขินปะเนี่ยหูเธอแดงแป๊ดเลยนะ
เธอเขินมากเลยนะ
เออ
พอมีคนชมอย่างนี้คือโดยปกติคือมั่นใจหรือว่าเขิน
เขินเขินสิเวลาคนมาชมก็เขิน
แต่พอตอนนี้คือคุณเขินไปไกลมากเลยนะ
ใช่ใช่
แล้วเจมีไนน์ชมไหมอะ
อะไรครับ
เจมีไนน์ชม
เจมีไนน์ชมชมก็บอกเฮ้ย
ชมว่า
Amazing ว่ะเพื่อนอะไรที่เอาของมันไม่รู้
มีมีชวนเขาไปตัดด้วยไหมเออ
ก็บอกว่าเอ้ยก็ตัดเป็นเพื่อนกันดีจะได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ
เขาบอกเออขอคิดดูก่อนอะไรเงี้ยเออ
เพราะตัดผมทรงใหม่ก็เลยไปเดทกันเลยแต่ไปเดทในทุ่ง
เดท เดทไหนครับ
ไปเดทกับเจมีไนน์ในทุ่งเลย
อ๋อ
เพราะว่าผมทรงใหม่เลย
เออเห็นไหมบอกไปเที่ยว
อันนั้นไปต่างจังหวัดไปถ่ายทำรายการครับเออ
รอบแรก
เห็นเขาโวยวายว่าคุณแกล้งเขาเยอะมาก
ใครแกล้งเจมีไนน์
อืมโพสต์โพสต์ค่ะ
จริงเหรอ ครับก็ <laughs> รักดอกจริงอยากเล่นเออ
อ่าเป็นไงทริปนั้นสนุกไหมคะเป็นเล่นกับน้องกวาง
สนุกครับสนุกครับก็เป็นไปถ่ายรายการครับอยากให้เราติดตามชื่อว่ารายการ High Season ครับ
อืม
ก็ on จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนี่ยใน YouTube ครับก็ไปติดตามกันได้ครับมี หลายคนเลยในนั้นยังไม่ spoil เดี๋ยวว่ามีใครบ้าง
แต่ยังการตัดผมครั้งนี้มันมันเกี่ยวกับการฉลองเพลงเจ็ดล้านด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกครับ
เอออ่ะพูดเลยลูก
ถูกหรือเปล่าก็ตัดเฉยๆนี่แหละแต่ว่าก็ดีใจที่เพลงเจ็ดล้าน
เออ
ไม่ได้ตัดฉลองอะครับก็ก็ดีใจครับที่เพลงอ่า
มีคะแนน
Candidate เจ็ดล้านเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเพลงลบยังด้วยที่เพิ่งปล่อยออกใหม่คู่กับเจมีไนน์อ่าน่าจะ หกล้านห้าหกล้านนี่แหละจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากครับที่ support นะครับแล้วก็ช่วยกันฟังเพลงให้ครบหกล้านเจ็ดล้านนะครับผม
อยากได้สักเท่าไหร่นะ
ไม่ที่ไม่ไม่ได้อยากไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับก็
อ้าวงั้นก็หยุดตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ไม่ได้อยู่ตรงนี้สิก็ฟังไปเรื่อยๆหมายถึงว่าเราเราทำหน้าที่ของเราให้มันดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยตอนอ่าร้องเพลงตอนอัดเพลงตอนซ้อมเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยให้มันไปไปไปตามอะไรเงี้ยแฟนคลับ
เออ
ที่เขาชอบกัน
อืมอย่างซีเป็นไงคะจูบแรกผ่านไป
จูบแรกผ่านไป
เมื่อคืน
ซีรีส์
เออ
ใช่ ครับผมไม่ใช่จูบแรกในชีวิตครับจูบและอะไรจูบแรกในชีวิต
โอ้โหอันนี้ขิงเหรอ ขิงเหรอ
ไม่ใช่จูบแรกกับเจมีไนน์
เป็นไงบ้างเออในซีรีส์เป็นอีกหนึ่งซีนที่หลายๆคนชอบ
อ่า ครับก็ กำลังเข้มข้นเลยครับน่าจะ อี พี เอ้ยเจ็ดเจ็ดแล้วครับเจ็ดเจ็ดเจ็ด ใช่เจ็ดแล้วครับก็เดี๋ยวรอติดตามวันนี้มันวันจันทร์
วันอังคารลูกวันอังคาร
วันอังคารนะครับ ก็อีก ศุกร์อีกสามวันนะครับก็จะเป็น อี พี แปดครับก็รอติดตาม
อืม
อี พี แปดครับมีอะไรให้ว้าวให้เซอร์ไพรส์เหมือนเดิม
แสดงว่าเราขี้งอนนะดูจากในซีรีส์เราขี้งอนเนาะ
ใช่ครับ
เออเราจะมีวิธีการง้อสมมติถ้าเกิดงอนอย่างนี้เขาอยากง้อเราเราต้องง้อด้วยอะไรลูก
ง้อด้วยเพลงครับ
เออเพลงอะไรดีคะ
เพลงใหม่ที่กำลังจะเอ้ยไม่ใช่
อุ้ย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  spoil เปล่า
เอ้ยเป็นไงล่ะ spoil เป็นไงล่ะ
ไม่เกี่ยวกับฉันนะคะทุกคน
อาจจะตัดผมเพื่อที่จะไปถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ก็เป็นได้นะเออ
เออ
เอ อ
หลอก
หลอกหรือจริง
หลอกใช่ไหม
เออ
เอาไหนพูดนะคอนเสิร์ตดีกว่าลูกเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับ คอนเสิร์ตก็ โหอยากให้คือเมื่อเช้าผมไปซ้อมคอนเสิร์ตมารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่น่าจะเซอร์ไพรส์มากและสิ่งเนี้ยสามารถตายได้ ถ้าสมมติ
ใครตาย
ใครตาย
เนี่ยผมสามารถเสียชีวิตได้ถ้าสมมุติว่าผมไม่ฝึกซ้อมดีๆอ่า
แสดงมันยากมากเลยกับ
ยากยากยาก
มันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ
คืออันนี้คือเล่นกับงูอะ แบบไปฝึกไปฝึกแบบว่าผมจะไปโชว์เล่นกับงูในคอนเสิร์ต
เพราะถ้าในคอนเสิร์ตไม่มี
ผมนี่งูก็เลยรัดมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสองข้างเลย
จริงเหรอ
จริงอันนี้คือรอยบาดแผลจากการโดนงูรัดในการซ้อมคอนเสิร์ต อ่าไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
งง
ไม่เชื่อ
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 เอาจริงๆเอาจริงๆ
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงๆ
นี่คือคือแผลที่ได้ตอนซ้อมเหรอ
อันนี้คือแผลที่เกิดจากการงูรัด อ่า
ซึ่งเกี่ยวกับการซ้อมไหม
มันคือทำ
ใช่เกี่ยวกับ
ทำไมเราถึงต้องแบบซ้อมให้นี่คือจังหวะ
ก็ มันเป็นโชว์พิเศษไง เกสผมอ่ะไม่ได้เป็นคนรู้เปล่า
เออ
เป็นงู
ไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดไป
เป็นงู
อยากจะพูดอะไรก็พูดไป
อ่ะฉันจะฟังอ่ะเธอพูดไป
อ่ะ อ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
อ่ะเป็นงูแล้วไงลูก
อะไรครับ ทำไมถึงต้องเป็นงูรู้สึกว่าอ่าการไม่มีคิวใครให้ผมได้เลยก็เลยแบบว่าเออเห็นงูมันเลื้อยผ่านก็เลยว่าชวนมันไปเกส
อ่า
เขาก็ตอบตกลงเลยเออก็เลยแบบครับงูจงอางครับ
อ่า
ใช่ครับงูจงอาง
แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ คุยกับงูได้ ทำไมถึงเมื่อกี้ที่พูดบอกว่ามันเป็นโชว์ที่อันตรายแต่ทำไมเราถึงเลือกที่จะทำอ่ะ
อ่า <laughs> อันนี้พูดเล่นนะเมื่อกี้เออไม่มีใครเชื่ออยู่แล้วล่ะ
ไม่ไม่เมื่อกี้คือคือไอ้อะ ย้อนกลับมาเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณซ้อมเมื่อเช้าคุณซ้อมโชว์มาแล้วคุณบอกว่าเออโชว์ของคุณค่อนข้างอันตรายต้องซ้อมหนักมากทำไมถึงเลือกโชว์นี้
ใช่ รู้สึกว่าอยากทำอะไรให้แฟนคลับอ่า ว้าวอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากให้ไม่เหมือนครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งไม่เหมือนครั้งที่แล้วจริงๆครับแล้วก็
อืม
ขอโทษครับ
โอเค
เออทำตำนานไม่เหมือนครั้งที่แล้วเออ
ถ้า ถ้า ถ้าโค้ชไม่ทำไมใคร
หล่นไม่ใจ
จะไม่ใช่
เออ
โอเค
โอเค
อ่ะยังไงต่อลูก
อ่ะแล้วไงต่อครับ
ครับก็อยากให้ไม่เหมือนโชว์ก่อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าครั้งเนี้ย มันเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆทั้งของผมและทั้งของเจมีไนน์เลยแล้วก็ทั้งคู่เลยครับก็อยากให้รอติดตามคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับรอบสองอย่าลืมนะครับยังบัตรยังไม่หมดนะครับสามารถไปจองได้ครับแล้วก็ อ่า รอบสองเนี่ยรับรอง guest เนี่ยไม่เหมือนรอบแรกครับอยากให้ทุกคนไปรอบสองถ้าสมมุติว่าไปรอบแรกแล้วจะรู้สึกว่าเสียดายรอบสองหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออก็อยากให้ให้ให้ไป
คือตอนนี้คุณได้เกณฑ์แล้วใช่ไหม
ตามบัตร ได้ครบสองวันแล้วครับ
เออเกณฑ์เกณฑ์
ใช่
ว้าวไหม
คุณวันแรกกับวันที่สองเป็นยังไง
ก็ต้องว้าวทั้งคู่ครับ
เออ
อ่า
แตกแตกต่างกันยังไง
แตกต่างจากความสนิทสนมอ่ะ
อ่า
ใช่ใช่คนที่เราไปแอบจีบในทวิตปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ตามมันไม่จบปะ
ว่า อ่ารู้สึกว่า วันแรกวันแรกอาจจะสนิทแหละเอ้ยไม่ได้ไปสนิทกับเขามากถือว่าเอ้ยคนนี้ปลื้มแต่ว่าอันที่สองอาจจะมีความสนิทสนมกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มั้ง อะไรครับ
เอาละ
มีคนที่เคยร่วมงานแล้วด้วยครับอ่า และ
เขาเหรอ
เจมินาย ไม่ใช่เจมินายแต่คืองูจงอาง
อ่ะเราร่วมงานกู
<laughs> ที่เพิ่งซ้อมเมื่อเช้า ที่เพิ่งซ้อมเมื่อเช้านี้ไงเออ เออได้
ก็คืออ่ะให้บอกถึงเกมวันแรกก่อนว่า เขาจะทำให้แฟนๆรู้สึกยังไง
ตายตาย
เอาแค่แค่แบบว่านิดเดียวเออว่าแบบโอ้ความรู้สึกแบบพอเขาออกมาคู่กับเรา
เขาจะโอ้
อันนี้วันแรก นี่คือวันแรกนี่คือวันแรกนี่คือวันแรกวันที่สองวันที่สอง
วันที่สอง
โอ้ยเอาดีๆอ่ะ
วันที่สอง
อ่ะรอดูได้เลยสองวัน
ครับตายแล้วซวยแล้ว ครับผม
อ่ะฝาก
ครับฝาก ฝากนะครับฝากคอนเสิร์ตด้วยนะครับ อ่า Gemini Fourth Run the World Concert นะครับที่จะจัดขึ้นวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ สิงหาคมและ หนึ่ง กันยายนนะครับผมก็บัตรรอบแรกเนี่ยหมดแล้วนะครับ แต่เหลือบัตรรอบสองนะครับ รับรองว่าอ่ามีความต่างจากรอบแรกแน่นอนครับ อยากให้ทุกคนรอไป ไปดูกันเองจริงๆวันนั้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับซื้อบัตรนะครับได้ที่ Thai Ticket Major นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม เออ
ลูกขึ้นไปยืนข้างบนก็ได้ให้พี่เขา insert ยืนข้างบนลูก
อ๋อ